ต่อไปสิ ประกอบพิธี บังสุกุล
อย่าขวางอย่าขวาง บ่ต้องใส่เก้าอี้ครับเอานิมนต์
หลวงปู่วัดหนองแวงเป็นประธาน
เอาซื่อๆเนี่ยยังไงเพราะนั่น
หลวงพ่อวัด
ขวางทาง
ป่าพุทธมงคล
เอียงทางก็ ตรงๆซื่อๆนี่เด้อเอานิมนต์
หลวงปู่จะทำประกอบพิธี
เอาเด้อตั้งใจเด้อ อิมังมหาปังสกูละ ชีวละ จตุปัจจยังสัสสามิตัง ปาปุนา ติ อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข อะกิลังวัตยังกายโย ปัทวิงอธิเสสติ ชุตโธอเปตวิญญาโน นิรัตถังวะปริงกลัง อะกิลังวัตยังกายโย ปัทวิงอธิเสสติ ชุตโธอเปตวิญญาโน นิรัตถังวะปริงกลัง อะกิลังวัตยังกายโย ปัทวิงอธิเสสติ ชุตโธอเปตวิญญาโน นิรัตถังวะปริงกลัง
เสร็จแล้ว
นิมนต์
บังสุกุลก็เสร็จเรียบร้อย
ผู้ใด มาหาที่ให้ผู้ใดถวาย ตาม หลวงพี่ ตั้งเก้าอี้เอาเก้าอี้ไหม
เรียบร้อย
เอา
ถวายเครื่องไทยทาน
ตั้งพี่ผู้ใด
ถวายเครื่อง
เอาถวายมาหลวงพ่อถวาย
ปล่อย
บาทนี้เอาผ้าไตรสามอันนี้ถวายพระนั่ง นี่องค์นี้ถวายองค์นี้ ถวายนี่ เอานี่ถวายนี่ นี่มันนี่ เอาถวายลงไป เอาที่นี่บาทนี้ เอาตอนถอยไปหันก็มัน หันก็จะเกิดเลย แม่หันให้เพื่อนมาตะวันออกก่อนเอามาจะหน่อย หันหุ่น มาทางพี่บัดครับแม่นไว้พี่เลย ไว้ครับหมุนพี่เลยบัดหมุนเกิดเวียนหัวตายไส้เกิดอ้าว เอาเวียนออกมาอ้าวเวียนมาเวียนมา เวียนมาเวียนมาอ้าวเวียนมาเวียนมา เวียนนี่ละคือเพิ่นว่าเวียนตายไส้เกิดเอาไปที่ละว่างไปทำไมตรงตรงตรง ไอ้ตรงตรงซื่อๆนี่ซื่อๆของเขา ซื่อๆของเขาเด้อซื่อๆของเขา มา นั่นละ ที่นี่เอาขันคารวะเอาไปตั้งเลยคือพุ่นตั้งตำแหน่ง เราบาดเป็นผู้ใดที่เป็นผู้ เอา อันนี้ ต้องเข้ามา ถึงคนละแก่ถึงคนละแก่ ถึงคนละแก่ดึงเข้ามา ไปถวายเจ้าว่าเจ้าคณะจังหวัด เอาละห่อเนี่ยไปถวายเอาว่างไว้นี่ละเอาว่างเอาพอไว้สักวันให้เพิ่นมาพิจารณาเอาเดี๋ยวไว้ดีนั่นเป็นนี่เอาไว้นี่เอามาใช้กัน มาหน้า ไว้หันละผมเป็นหยัง เอามาสักวัน
เอาโถเอาโถ นั่นมา
นั่นละไปเดี๋ยววันนี้หลังจากหลวงพ่อเจ้าวาดเพิ่นพิจารณาแล้ว มาทางนี้ ทางโอ้ นิมนต์
เต้ เอาโถมาไม่เอาโกดผู้นั้นมาให้เพิ่นยิบใส่นั่นนะ
สมบัติอันสุดท้าย เพิ่นมอบให้ ไปนับยอดเอา
เอามาหมดทุกอันนั่นเด้อ
แต่ตอนเช้านี่แหม
มาแล้วให้
สาธุ เอายกไปถวายไปแล้วก็นับยอดไปเด้อนับยอดไปเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรมโยมทั้งหลายที่มาร่วมตักบาตรนี้ เย็บแล้วที่คนพระเดชพระคุณใช้ละไม่เพื่อนที่เรานั่นเลยบอก เก็บไปละ